คุณพี่เจ้าขาห้างแตกแล้วเจ้าค่ะ นาทีนี้ต้องยกให้สี่นักแสดง พลนวัฒน์จอยริลณี ป๊อบทัชธรและเรนเดียร์ปริศยาเลยค่ะ เพราะคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์กระแสดีไม่ไหว เดินไปไหนก็มีแต่คนทักไม่หยุด ล่าสุดพากันจับคู่ทะลุมิติมาชิมความอร่อยในมหกรรมอาหารสุดยิ่งใหญ่ของช่อง สาม แจ๋วแซ่บเฟอร์ ที่รายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแซ่บพาซ่าและมาวินฟินเฟอร์ เหมารวมร้านเด็ดร้านดังร้านมิชลินสตาร์ทั่วไทยมาเสิร์ฟแฟนๆถึงที่ งานนี้พลพี่จอยหม่ำฉ่ำทุกร้านพอๆกับป๊อบเรนเดียร์ที่ได้ของติดไม้ติดมือไปเพียบ แฟนๆ คนไหนที่อยากมาลิ้มรสความอร่อยแบบนี้ พุ่งตัวกันมาให้ไวที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ
เห็นบางคนบอกว่ามารอตั้งแต่เช้าคืออยากมาเจอคุณฉายมากๆอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากๆที่ได้เจอแบบแฟนๆละครหลังจากที่ละคร on air ไปแล้วเพิ่งได้เจอเนี่ยทุกคนน่ารักมากๆเลย
ลืมคิดไปเลยว่าเด็กเขาแต่งชุดไทยเพราะละครเราเนอะ
ใช่
เขาแต่งเล่นโอ้จริงๆมันน่ารักมากเลยอะกับการใส่ชุดไทยมาค่ะคือจอยคือชัดเจนมากจอยเป็นคนแบบใส่แซ่บ
พี่จอยเป็นคนแซ่บๆเหรอครับ
เป็นคนแซ่บมากแต่คน
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
ผมผมขนมไทยแน่นอนทุกเมนูอร่อยหมดเลยเอาจริง
นี่เนี่ยน้องผมเป็นสายกินเลย
ในกองเนี่ยแย่งของผมกินทุกอย่าง
ผมว่าเขาน่าจะเห็นจุดนี้ของเรนเดียร์ก็เลยให้มางานแจ๋วแซ่บเฟอร์
หนูชอบแบรนด์ฟาดฟู้ดค่ะก็คือของพี่วินก็คือเป็นน้ำพริกกากหมู
ตอนนี้ผมชอบหอยจ้อปูแม่วันนามากเพราะว่าตอนที่ลองกินไปหลังเวทีเนี่ยรู้สึกว่าปูมันแน่นมากใครที่อยากกินมาได้ที่นี่เลยครับ
งานแจ๋วแซ่บเฟอร์ค่ะมีถึงวันอังคารนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตครับ